ถ้าท่านเข้ามาเที่ยวที่เบตงท่านจะมีความรู้สึกว่า อากาศที่เบตง บริสุทธิ์เรามีหมอกตลอดทั้งปี จะได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบาย อำเภอเบตงเป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดยะลาเป็นอำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศมาเลเซียมีพื้นที่ที่โอบล้อมด้วยภูเขาจึงทำให้เบตงมีสภาพอากาศที่เย็นสบายมีทะเลหมอกตลอดทั้งปี เมืองเราเป็นเมืองเศรษฐกิจเป็นเมืองท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวต้องการมาเที่ยวเบตงมากที่สุดปีปีหนึ่งนะครับชาวมาเลเซียที่เข้ามาเที่ยวในเบตงไม่ต่ำกว่า ห้าหก แสนคนถ้าเข้ามาถึงเบตงนะเราจะมีความรู้สึกว่าเบตงมีจุดเด่นค่อนข้างจะเยอะ ไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศ มีอุโมงค์อยู่ใจกลางเมือง ซึ่งจะเป็นอุโมงค์แห่งแรกในประเทศไทย
Mm, yeah. Oh, I'm slipping away. So don't let me go now.
เรามีสนามกีฬาที่อยู่ในหุบเขา ประชาชนชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเบตงต่างมีความภูมิใจในวัฒนธรรมของตัวเอง มีทั้งพี่น้องชาวไทยพุทธพี่น้องชาวไทยมุสลิมและชาวไทยเชื้อสายจีน เราอยู่ร่วมกันอย่างเข้าใจและในความเป็นพหุวัฒนธรรมเบตงจึงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ แค่ว่าเป็นเมืองเก่าแก่เมืองหนึ่งที่มีหลากหลายวัฒนธรรมอยากจะให้เข้ามาชม เบตงเป็นเมืองที่สมบูรณ์ทางธรรมชาติอาชีพหลักของพี่น้องชาวเบตงส่วนใหญ่จะทำการเกษตรซึ่งในปัจจุบันเบตงได้พัฒนาเป็นเมืองที่มีแหล่งท่องเที่ยวในเขตเทศบาลที่น่าสนใจเช่นทะเลหมอกจาเลาะกางงา เราจะต้องรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ได้วางแผนไว้ว่าจะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทะเลหมอกจะลอกกางา ทะเลหมอกจะลอกกางานี่อยู่ในตัวเมืองเลย อยู่ใจกลางเมืองเลย เบตงมีสตรีทอาร์ต มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่บ่งบอกถึงความเป็นพหุวัฒนธรรม เบตงเป็นเมืองอาหาร ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ได้รังสรรค์เมนู สะท้อนเรื่องราวของชีวิตของบรรพบุรุษคนเบตงได้อย่างดี เบตงมีความพิเศษนั่นคือการเป็นเมืองแห่งอาหาร ความอุดมสมบูรณ์ของเมืองเบตงทำให้เรามีวัตถุดิบอย่างดี เบตงมีไก่เบตงที่รสชาติดี เนื้อนุ่มหนังกรอบเบตงยังมีปลานิลสายน้ำไหล ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดที่ไม่มีกลิ่นโคลน เบตงเรามีผักน้ำที่ปลูกเป็นขั้นบันไดตามหุบเขา มีสายน้ำจากเทือกเขาสันคลาคีรีไหลผ่านตลอดเวลา แล้วก็มีมีผัดเบตง มีหลากหลายหลายอย่าง ดังนั้นความเป็นเมืองพหุวัฒนธรรมของเบตง จึงมีเมนูอาหารที่หลากหลายได้อย่างลงตัวพอดี ผลิตภัณฑ์โกปีวังเก่าของกลุ่มแม่บ้าน เป็นคาเฟ่ที่ชาวบ้านทางชุมชนเขาปลูกกันเอง เขาปลูกก็แล้วก็จะคั่วตำเองอะไรเองหมด บรรยากาศในยามค่ำคืนของอำเภอเบตง หลังจากพระอาทิตย์ตกดิน ท่านจะได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบาย มีสตรีทฟู้ด ท่านไปเดินรอบๆเมือง ท่านสามารถนั่งกินน้ำชาอยู่ริมฟุตบาทได้เลย กลางคืนของเบตงที่นี่ไม่เคยหลับ ต้องมาสัมผัสถึงจะรู้ว่าอาหารของเราทีเด็ดขนาดไหน ถ้าเราบริหารจัดการเราวางแผนได้ดี จะเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ได้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เข้ามาสัมผัสแล้ว จะได้มองถึงว่าสังคมคนในท้องถิ่น การต้อนรับการดูแล ท่านจะรู้สึกว่าเป็นมิตร ท่านเข้าไปชุมชนไหนแล้วแต่นักท่องเที่ยวมั่นใจได้เลยว่าเบตงเรายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกๆคนที่เข้ามา ถ้าคิดจะมาเที่ยวสักแห่งหนึ่งในประเทศไทย ผมอยากให้มองว่า เบตง จะเป็นจุดเลือก ที่น่ามาเที่ยวมากที่สุด ถ้ามาแล้วรู้สึกว่าคุณมาแล้วคุณจะได้ครบรสหมดทุกอย่าง ผมว่า คุ้มค่า คุ้มค่าที่จะเดินมาเที่ยวที่เบตง